รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมณีวงศ์และยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับสองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินได้หมดเลยนะครับคุณผู้ฟังครับบลจ.กรุงศรีเชิญร่วมงานสัมมนาในหัวข้อจับทิศลงทุนจับหุ้นดาวเด่นกับกองทุนกรุงศรีเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลมุมมองเศรษฐกิจการลงทุนพร้อมเปิดตัวกองทุนเปิดกรุงศรีไทยออลสตาร์ปันผลชูศักยภาพการลงทุนในหุ้นไทยที่เหมาะสมที่สุดในทุกสภาวะตลาดในวันอังคารที่เจ็ดมีนาคมนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาณ Access Place ชั้นหนึ่งอาคารเพลินจิตทาวเวอร์บลจ.กรุงศรีมา บี ที เอส แล้วมาลงที่สถานีชิดลมก็ได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่บลจ.กรุงศรี ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด แล้วต่อ ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ หรือ ห้า เจ็ด สอง สอง หรือ ห้า เจ็ด สอง สาม นะครับงานนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการร่วมสัมมนาแต่ว่ารีบสำรองที่นั่งด่วนเลยนะครับด่วนเลยงานจะมีในวันอังคารที่เจ็ดมีนาคมนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาณ Access Place ชั้นหนึ่งอาคารเพลินจิตทาวเวอร์บลจ.กรุงศรีมาง่ายๆเลยมาทาง บี ที เอส นะครับแล้วก็มาลงที่สถานีชิดลมนะครับคุณผู้ฟังครับ ดิโอโรฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปีจัดหนักแจกจริงกว่า สองพัน รายการรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทเพียงซื้อเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่ในร้าน ดิโอโรตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไปเฉพาะร้าน ดิโอโรที่ร่วมรายการรับคูปองเพื่อรับของขวัญสุดพิเศษได้ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้ติดต่อสอบถามข่าวสารและกิจกรรมของ ดิโอโร ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คาเฟ่ ดี โอ โร ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คาเฟ่ ดีโอโร เชิญได้เลยนะครับฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปีของ ดิโอโร จัดหนักแจกจริงกว่า สองหมื่น รายการนะครับคุณผู้ฟังครับ ซัสโก้กำไรพุ่งเติบโตกว่า แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ เตรียมขยายธุรกิจเชิงรุก มุ่งเพิ่มสถานีบริการ และพัฒนาธุรกิจพื้นที่เช่า ค้าปลีกแบบครบวงจร ซัสโกโชว์ศักยภาพการบริหารธุรกิจอย่างมืออาชีพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โกยรายได้กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ส่งผลกำไรเพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เผยวิสัยทัศน์ขยายธุรกิจเชิงรุก โดยมุ่งเน้นการขยายฐานลูกค้า เปิดตัว Susco Smart Member สมัครและรับสิทธิประโยชน์ง่ายๆ เพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ และก็พร้อมจะพัฒนาธุรกิจพื้นที่เช่าค้าปลีกครบวงจร และตั้งเป้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะเพิ่มจำนวนสถานีบริการน้ำมันให้ครบ สามร้อย แห่งครอบคลุมทั่วประเทศนะครับโดยคุณชัยฤทธิ์ สิมโรจน์กรรมการผู้จัดการบริษัทซัสโกจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาซัสโกประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างน่าพอใจโดยมียอดขายรวม หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านลิตรเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านี้โดยปัจจัยหลักมาจากการบริหารอย่างมืออาชีพและมุ่งขยายธุรกิจในเชิงรุกก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทางซัสโกจำกัดมหาชนซัสโกน้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 คุณผู้ฟังครับบลจ.ทาลิสแนะนำสองกองทุนรวมได้แก่กองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนเป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุนมีนโยบายลงทุนในตลาดทุนหุ้นสามัญของทั้งบริษัทที่จดทะเบียนทั้งในตลาดหลักทรัพย์และหรือตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับเป็นกองที่ลงทุนทั้งหุ้นเล็กหุ้นกลางและก็หุ้นใหญ่นี่คือกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนส่วนอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนเปิดทาลิสมิดสมอลแคปหุ้นทุนนะครับจะเน้นในหุ้นกลางเล็กพูดง่ายๆก็คือจะลงในหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานดีมีอัตราการเติบโตสูงแต่ไม่ได้อยู่ในเซ็ตห้าสิบนะครับเน้นหุ้นกลางเล็กเป็นหลักนี่คือกองทุนเปิดทาลิสมิดสมอลแคปหุ้นทุนทั้งสองกองของบลจ.ทาลิสมีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลลงทุนขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาทนะครับสนใจทั้งสองกองนี้หรือกองอื่นๆของบลจ.ทาลิสสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 นะครับส่วนช่วงนี้ครับเป็นช่วง Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์โดยพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท สตาร์แฟก จำกัดนะครับจะมาคุยกับผมยุทธนานะครับแต่ว่าวันนี้มีให้ลุ้นกันด้วยมีให้ลุ้นกันทั้งสิ้นห้ารางวัลนะครับคำถามถามว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องวลีเด็ดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook นะครับวลีเด็ดเรื่องไหนของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่พี่สุขุมของเราเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดนะครับฟังให้ดียังตอบไม่ได้ตอนนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าฟังจากนี้ไปแล้วจะตอบได้นะครับแล้วมาลุ้นกันทั้งสิ้นห้ารางวัลและช่วงนี้ครับพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยใน ช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ขุมครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์กลับมาอีกครั้งแล้วครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับแต่วันนี้ขอแก้ข่าวหน่อยได้ไหมพี่ยุทธ
โอเค อ่าเรื่องอะไรพี่เรื่องอะไรพี่
ก็ล่าสุดเนี่ยผมไปเดินห้างสรรพสินค้า
ฮะ
แล้วก็ไปเจอใครไม่รู้เดินน่าจะเป็นแฟนรายการเราอะพี่ยุทธ
ครับ
ใส่เสื้อแมนยูเดินทำหน้าแบบเหมือนกับไม่พอใจผมยังไงก็ไม่รู้
โอ้สมควรแหละ <laughs> สมควร
ผมก็อยากจะขอแก้ข่าวกับแฟนๆแมนยูในรายการนะครับว่าที่เราคุยกันในพิยุทธมันเป็นมุกนะครับผมเองเนี่ยก็ชื่นชม
เชิญเชิญครับ ฮะ อ๋อ ไม่จริงอ่ะ
นะ ช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเจอใครที่ใส่เสื้อแมนยูต้องเดินหนี
พี่ต้องระวังนะพี่นะ <laughs> ต้องพึงระวังเลยนะพี่นะ
ไม่รู้พี่ยุทธสั่งคนไปตามหรือเปล่าฝั่งแฟนแมนยูไปตามหรือเปล่าไม่รู้
จนกว่าพี่จะยอมให้ผมพูดถึงเรื่องความสามารถอันเอกอุกของแมนยู
ผมก็เข้าใจครับผมก็เข้าใจว่าบนอารมณ์แบบนี้นะครับผลงานอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องควรจะหยิบมาพูดกันบ้าง
เมื่อนั้นแหละ เพราะว่าถ้าเลยไปกว่านี้จะคุยไม่ได้
ก็กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวถ้ามันตกไปแล้วเนี่ยจะหมดเวลาพูดแล้วตกถ้วย เอฟ เอ ไปแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้พี่ยุทธคุยเข้ารายการดีกว่า
ผม ผมจะรอ ผมจะรอจนกว่าพี่จะขอร้องให้ผมคุยเรื่องแมนยู
ตอน
นี่ดีกว่า
ตอนนี้ก็เริ่มโดนกดดันจากแฟนคลับพี่ยุทธแล้ว
เอางี้พี่มีควันหลงจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับครับ
เพราะพี่ขุมมามาหักมุมไง
ครับ
ผมไม่รู้พี่แบบโหเล่นแบบหักมุมเลยคุยกันเรื่องมาร์คซักเกอร์เบิร์กเรื่อง Facebook แต่พี่ขุมเนี่ยดันมาปิดท้ายเรื่องเกี่ยวกับบิลเกตเพราะบอกว่า
อ่า
โอเคมาร์คเนี่ยดาวรุ่งแค่ไหนก็ตามแต่ว่าแค่ติด top five
ใช
แต่บิ่ลเกตเนี่ยยังคงเป็นมหาเศรษฐีที่รวยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคก็โอเคแต่ว่าแต่ว่ามาร์กเนี่ยก็มีวลีเด็ดๆมีอะไรดีๆพี่ขุมไม่พูดถึงซะหน่อยก่อนเลยพี่เอาหน้าเอาหน้า
อ่าได้ได้ครับผมมาทำการบ้านมาเยอะแยะไปหมดอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว เอา
เอาจริงๆผมศึกษามาพี่ยุทธผมศึกษามาอย่างดีเลย
โอ้โห โอ้โหเรียกคะแนนนะแล้วก็ให้เครดิตตัวเองโอ้โหตลอดมีหน้าแฟนคลับตึมโอ้โห
เป็นช่องทางเดียวที่ผมสามารถจะได้เปรียบพี่ยุทธนากระบวนแสงของแฟนคลับรายการ Money Shot ได้ครับงั้นผมขออนุญาตหยิบสิบวลีเด็ดสู่ความสำเร็จของมาร์คซักเคอร์เบิร์กซึ่งผมได้ไปค้นคว้ามา
อ่า เอาละครับมาดูวลีเด็ดแรกของมาร์คซักเกอร์เบิร์กกันเลยครับพี่ขุม
ข้อที่หนึ่งบางคนเอาแต่ฝันถึงความสำเร็จในขณะที่บางคนลุกขึ้นมาจากฝันแล้วลงมือตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ
ไม่นั้นก็ฝันไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เป็นจริงสักทีใช่ไหมพี่
ใช่ครับยุทธคือแล้วเราเรามัวนั่งแต่ฝันนั่งแต่ฝันพี่ยุทธไปนึกถึงคนที่นั่งฝันทั้งวันแล้วไม่ทำอะไรดิพี่ยุทธ
สักพักก็น้ำลายไหลยืดเลย
นั่นครับมันมันไม่ดีแน่ๆ
นะไม่งั้นฝันก็ไม่สามารถเป็นจริงได้แต่มาร์กเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่ฝันอย่างเดียวแต่เขากำลังบอกว่าคนที่สามารถไปสู่ความสำเร็จได้ก็คือคนที่ลุกขึ้นมาทำความฝันให้เป็นความจริงนั่นเองไม่ใช่มัวแต่นั่งฝันไปวันๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอันนี้ซื้อซื้อซื้อ
อ่าเห็นไหม บอกแล้วว่าทำการบ้านมาพี่ยุทธ
โหทำการบ้านหน่อย
พี่ยุทธจะเอาอะไรพูดมาเลยขอให้โยนหัวข้อให้ผมอย่างเดียวอย่างอื่นพี่ยุทธไม่ต้องยุ่งกับผมเลย
ทำการบ้านหน่อยทำเป็นคุยเถอะ
ข้อที่สองเลยไหม
ครับ ข้อสองพี่อ่า
ข้อที่สอง เขาบอกว่าอย่างนี้พี่ยุทธคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีสองสิ่งที่จะออกจากปากของเขานะพี่ยุทธ
ครับ ครับ
หนึ่งคือความเงียบ
อืม
สองคือรอยยิ้ม
ก็แสดงว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขาทำไม่ค่อยพูดใช่ไหม
ใช่ทำไม่พูดนั่งฟังศึกษาไม่ว่าจะสนทนากับใครหรือศึกษาอะไรก็ตามและสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องยิ้มพี่ยุทธครับ
<chuckles> อ่า ครับ มีเพียงสองสิ่งที่ออกจากปากของผู้ประสบความสำเร็จก็คือหนึ่งคือความเงียบและสองก็คือรอยยิ้มนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านี่คือวลีเด็ดข้อที่สองของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ
ใช่ครับ
มีอีกไหมพี่มีอีกไหม
อ่ามีครับข้อที่สามนะพี่ยุทธ
อ่า ครับ
ความสำเร็จที่เกิดจากการฝึกซ้อมนะพี่ยุทธไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักหรือฝึกซ้อมมาเป็นปีๆถ้าคุณต้องการทำอะไรที่มันสุดยอดและเยี่ยมยอดที่สุดพี่ยุทธมันไม่มีทางลัด
ไม่มีความสำเร็จโดยทางลัดเหรอครับพี่ขุมครับ
ถูกต้องครับสรุปว่าอย่างนั้นเลยครับ
ความสำเร็จจะเกิดจากการฝึกซ้อมและการทำงานหนักนานนับเป็นปีๆถ้าใครคิดว่าต้องการจะทำอะไรที่มันเยี่ยมยอดและก็ยอดเยี่ยมสิ่งที่จะต้องจำไว้ก็คือว่ามันไม่มีทางลัดหรอกมันต้องทำงานหนักมันต้องฝึกซ้อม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 แล้วก็ซ้อมใช่ไหมครับพี่ขุมครับ
ใช่ครับ ครับ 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 ถูกต้องครับพี่ยุทธครับ
มีหน้าซ้อมวิ่งเป็นประจำดูสิซิกแพคเพียบเลยโอ้โห
อืม <laughs> นี่แฟนคลับผมรู้แล้วแหละว่าตกลงผมเป็นคนลงพุง
<laughs> โอ้ไม่อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อครับผมเนี่ยอาจจะพูดไม่จริงก็ได้แล้วก็พูดจาให้ร้ายพี่ขุมแหมคุณออกจากขั้นเทพขนาดนั้น
อืม อืมใช่
พยายามต่อไปนะพี่นะ
ครับผม
<laughs> ต่อมาเป็นวลีเด็ดข้อต่อไปครับ
คนเรามีความฉลาดหรือมีทักษะอยู่ในตัวนะพี่ยุทธ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในความฉลาดหรือทักษะที่มีอยู่นะพี่ยุทธ
ครับ
เราเองก็จะไม่มีวันที่จะลุกขึ้นมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานได้อย่างเต็มที่
มันต้องเชื่อในความฉลาดและทักษะที่มีอยู่ในตัวเองแล้วก็เค้นมันออกมาให้มากที่สุดใช่ไหมครับพี่ขุมครับ
ครับ ใช่ครับเขาบอกว่าทุกคนนะพี่ยุทธ
อืม
มีด้านดีและด้านไม่ดี
ครับ
มีความสามารถอะไรที่อยู่ในตัวเราเพียงแต่ว่าเราหยิบออกมาใช้เป็นหรือเปล่าครับ
นะผมว่าพี่ขุมน่ะมีส่วนที่เป็นความดีอยู่ในตัวเยอะเลยนะเพียงแต่ว่ามีคนชักใบให้เรือเสียอยู่เรื่อยเลย
ครับผม ใช่ครับ
คนนั้นเป็นใครอ่ะพี่
พี่ยุทธนี่แหละครับเพราะคนอื่นพูดก็อยู่แค่สองคนพี่ยุทธนี่ประจานผมพยายามจะประจานผมออกรายการตลอด
อ้าวเฮ้ย <chuckles>
ไปข้อห้าไหม
<chuckles> ข้อห้าครับข้อห้าต่อเลยพี่
ครับข้อห้าเขาบอกกันนี้เป็นข้อที่ผมชอบนะพี่ยุทธนะ
ครับ
ชอบเป็นการส่วนตัวมากกว่าข้ออื่นก็คือความเสี่ยงที่สุดคือการไม่เสี่ยงเลย
อ้าว
นี่ไงงงเลยไหม
อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้พี่ยุทธในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบทุกวันนี้นะพี่ยุทธ
ครับ
กลยุทธ์เดียวที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จเลยก็คือการไม่เสี่ยงมากจนเกินไป
อืม อ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นกลยุทธ์เดียวที่จะนำเราไปสู่ความล้มเหลวก็คือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยอยู่แต่ใน
ครับ ใช่ครับ
comfort zone นั่นแหละท้ายสุดมันจะเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงที่สุดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับไปดูวลีเด็ดเป็นวลีที่หกแล้วครับพี่ขุมครับ
กฎง่ายๆในการทำธุรกิจคือทำในสิ่งที่ง่ายก่อน
ให้เริ่มต้นทำจากสิ่งที่ง่ายก่อนแหละครับ
ใช่ครับจากนั้นเขาบอกว่าเราก็จะไปพบกับทางเดินไปอย่างรวดเร็วเพราะเราเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆไปไงพี่
อืม มันต้องมีก้าวแรกก่อนใช่ไหมครับพี่ขุมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ นิดนึงพี่ขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมอย่างธุรกิจรถเช่าของพี่เนี่ยก้าวแรกมันคืออะไรอะพี่
คืออย่างแรกเลยนะพี่ยุทธก่อนที่ผมจะทำธุรกิจรถเช่าเนี่ยผมก็ทำรถยนต์ที่เหมือนกับให้จัดไฟแนนซ์ให้ผ่อนในสมัยที่สถาบันการเงินยังไม่มีเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วจากรุ่นคุณพ่อ
อ๋ออืมอืม
นั่นก็คือเริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำง่ายๆไปก่อน
สมัยนั้นเป็นเพชรบุรีคาเรนอืม
ใช่ครับ เราก็ค่อยศึกษาจากการเดินทางไปดูต่างประเทศว่าบริษัททัวร์เขาจองรถมาที่เมืองไทยเขาจองยังไงเราก็เปิดแค่รับจองไปก่อนเปิดเฉพาะในกรุงเทพก่อนในออฟฟิศที่เรามีในพนักงานที่เราพอในระบบคอมพิวเตอร์ที่เราสามารถรองรับได้ก่อนนี่คือการเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ
ครับ อืม แล้วก็สิ่งต่อมาเนี่ยมันก็จะเดินหน้าตามมาเป็น step step เองใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะเราก็จะเห็นไงพี่ยุทธว่าพอเราเริ่มทำในสิ่งที่ง่ายๆก่อนเราก็จะเห็นว่ามีอะไรที่ต้องทำต่อไปแล้วก็ขยายไปจนปัจจุบันเราก็มีสาขาแทบจะทุกสนามบินทั่วประเทศครับ
นะครับปัจจุบันมีประมาณสักกี่สาขาทั่วประเทศครับพี่ขุมครับ
สามสิบสองสาขาครับพี่ยุทธ
มีรถให้เช่าทั้งหมดประมาณสักกี่คันครับ
แปดพัน คันครับ
โอ้โห แปดพันกว่าคันกับสามสิบสองสาขาทั่วประเทศนะฮะ
นี่ ใช่ครับที่พูดด้วยความภูมิใจเนี่ยไม่ได้พูดด้วยความภูมิใจของความยิ่งใหญ่หรือปริมาณรถยนต์หรือสาขานะพี่ยุทธ
ครับ
พูดด้วยความภูมิใจว่าเป็นแบรนด์ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่านี่คือความน่าภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะเพราะฉะนั้นเช่ารถโทรเลยครับต้องไทยเรนท์อะคาร์หนึ่งหกสี่เจ็ดนะครับหนึ่งหกสี่เจ็ดนะครับ
ครับ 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 ครับ
รถเช่าของคนไทยนะฮะ
ครับ
อ่ะไปดูวลีเด็ดข้อที่เจ็ดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกันต่อครับพี่ขุมครับ
ข้อเจ็ดคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขากล่าวไว้ว่ามีคำถามหนึ่งที่ผมต้องถามตัวเองเกือบทุกวันคือ
อืม
ฉันกำลังทำสิ่งสำคัญที่สุดที่ฉันควรทำอยู่หรือเปล่า
อ๋ออันนี้มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่หลุดไปจากโฟกัสไม่หลุดไปจากเป้าหมายและจุดมุ่งหมายเดิมของเราใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่ยุทธหรือในอีกมุมหนึ่งพี่ยุทธ
อืม
คนเราส่วนใหญ่เนี่ยมีอะไรที่ต้องทำไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันเรื่องครอบครัวเรื่องของพ่อแม่เรื่องลูกเรื่องธุรกิจเรื่องเพื่อนแต่คนส่วนใหญ่มักจะลำดับความสำคัญของสิ่งที่จะต้องทำไม่เป็น
เออเออใช่ใช่
ใช่ไหมพี่ยุทธคือถ้าทุกอย่างสำคัญไปหมดเราก็จะทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ไม่ดีไงพี่ยุทธ
ใช่
ส่วนใหญ่เวลาในชีวิตเราวันวันหนึ่งพี่ยุทธโอ้เรามีอะไรทำเยอะแยะเลยครับ
ครับ
เรียงลำดับจากสิ่งที่สำคัญที่สุดลงมาพี่ยุทธ
อ๋อแล้วภารกิจนอกเหนือจากงานประจำที่เป็นภารกิจลับอ่ะพี่เอาไว้ทำช่วงไหนครับพี่
ที่ถามจริงๆยูเทิร์นกลับมายังไงพี่ยุทธ
อ๋อนี่ก็เรื่องเนื้อเรื่องมันพาไป
มัน มันวน มันวนกลับมาได้ยังไงกับสิ่งที่สำคัญที่สุดไอ้เรื่องพวกนั้นมันเรื่องไม่สำคัญพี่ยุทธเอาไปทำทีหลัง
ไม่สำคัญแล้ว ไม่สำคัญแล้วไปทำไมอ่ะ
ก็ไม่ต้องทำเอาไปทำทีหลังเอาไปทำทีหลังพี่ยุทธทำเรื่องสำคัญก่อน
อ๋อ
ทำเรื่องงานก่อนเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจก่อน
อ่า อ๋อ
พวกนั้นเป็นเรื่องไม่สำคัญเป็นเรื่องไม่ดีเราอย่าไปคิดถึงมันพี่ยุทธ
แหมพอพูดถึงคำครอบครัวเน้นใช่ไหมเน้น
อืมนี่นี่มือไม้สั่นหมดเลยเนี่ยถ้าถ้าไลฟ์มันได้เห็นเลย
เน้นใช่ไหม อ่ะ
เอา
มาดูวลีเด็ดนะครับของมาร์คข้อต่อไปก่อนที่พี่ขุมจะพลิ้วไม่ไหวนะ
ครับข้อแปดพิยุทธ
ครับ
ถ้าคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณชอบและหลงไหล
เออ
คุณไม่จำเป็นต้องมี แผนการระดับสุดยอดอะไรทั้งนั้น
ทำไมอะพี่ทำไมอะครับข้อนี้
อ้าวพี่ยุทธสิ่งที่เราชื่นชอบสิ่งที่เราหลงไหลเหมือนพี่ยุทธนั่งเชียร์แมนยูอ่ะ
ครับ
พี่ยุทธรู้หมดแล้วว่าใครจะซื้อตัวไหนใครจะซื้ออะไรใครเตะนาทีไหนปกติจะเปลี่ยนวิธีไหนวิธีการรับเป็นยังไง
อืม
บอกแพ้ยังไงชนะยังไงไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์มากี่ปีแล้ว
อ่าอ่า
เรามีรายละเอียดหมดเลยเห็นไหม
อ่าอ่า
นั่นหมายถึงว่าเราทำในสิ่งที่เราหลงไหลเนี่ยเรามีความรู้จักเรามีความลึกซึ้งถี่ถ้วนกับสิ่งนั้นดีแล้วพี่ยุทธ
นี่คือทำในสิ่งที่คุณชอบและหลงไหลอาจจะไม่จำเป็นต้องมีแผนการระดับสุดยอดอะไรก็ได้เพราะมันก็จะไปของมันได้เองนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะอ่ะไปดูวลีเด็ดข้อเก้าของมาร์คครับพี่ขุมครับ
คุณไม่มีทางมีเพื่อนห้าร้อยล้านคนได้โดยที่ไม่มีใครเป็นศัตรูของคุณสักคนเลย
คนชอบเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อคล้ายกันไหม
ใช่ครับใช่ใช่เหมือนกันเลยพี่ยุทธ
อืม
มีคนบอกว่าคุณสุขุมพี่ยุทธรายการโอ้โหมีคนฟังเป็นร้อยนะครับมีคนรักเป็นแฟนคลับเป็นร้อยคนเลย
คนเกลียดเป็นพัน
เป็นล้าน
<laughs>
โดยเฉพาะแฟนแมนยูในประเทศไทยคุณสุขุมไปเดินห้างต้องระวังนิดนึงอย่าไปผ่านเคาน์เตอร์ซุปเปอร์สปอร์ตนะ
ต้องระวังหน่อยระวังระวังหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำใจใช่ไหมพี่ว่าเราจะให้คนรอบข้างเราเนี่ยชอบเราซะทั้งหมดเลยคงไม่ได้หรอกอันนี้เป็นความจริงที่ต้องยอมรับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเกลียดเขาตอบก็ไม่ใช่แต่ก็ขอให้เรายึดมั่นในเส้นทางของเราใช่ไหมครับพี่ขุมครับ
ต้องระวัง ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสัจธรรมครับใครจะรักเราก็ปล่อยเขารักเราไปใครจะเกลียดเราก็ปล่อยเขาเกลียดเราไปก็ถ้าไม่มีอิทธิพลกับเราก็ผมว่าเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำธุรกิจของเราไปครับ
อ่า อ่า เอาละครับนำไปสู่วลีเด็ดข้อที่สิบปิดท้ายกันเลยครับพี่ขุมครับ
อย่าให้ความคิดเห็นของคนรอบข้างปิดประตูความคิดสร้างสรรค์ของคุณ
พี่ชอบข้อนี้ไหมพี่
ชอบนะพี่ยุทธนะผมก็ชอบทุกข้อผมว่ามีเหตุผลแต่ข้อนี้ถ้าจะยกตัวอย่างนะพี่ยุทธนะ
ครับ
ก็เหมือนกันเรากำลังนั่งคิดไปเพลินๆในการพัฒนาธุรกิจเรากำลังวางแผนเรากำลังศึกษาถึงเวลามีคนมาพูดปุ๊บเราเป๋ไปเลยโดยที่เราไม่เอามาคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนให้ดีว่า
ครับ
จากสิ่งที่เขาแนะนำมาเนี่ย
อืม
นำกลับมาเพื่อมานั่งพินิจพิจารณาและปรับเข้ามาใช้กับสิ่งที่เรากำลังจะคิดอยู่
ครับ
แต่ไม่ใช่ให้มาปิดประตูความคิดสร้างสรรค์ของเรา
นะเหมือนอะไรนะนิทานมดหูหนวกใช่ไหมที่มันชนะเลิศสามารถปีนเข้าไปได้ถึงสุดยอดไม้คว้ารางวัลไปอ่ะเพราะว่าตัวที่หูไม่หนวกอ่ะก็เจอเสียงของกองเชียร์รอบข้างอ่ะหมดกำลังใจไปทีละตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ทีละตัวทีละตัวแต่ไอ้มดหูหนวกไงมันไม่ได้ยินเสียงไงมันก็มุ่งมั่น
ใช่ใช่ครับ ตั้งหน้าตั้งตาปีนอย่างเดียวเลย
ปีนอย่างเดียวจนชนะในที่สุดเนี่ยข้อนี้ก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับพี่
ใช่เลยครับพิยุทธใช่เลยครับ
โอ้โห งั้นถ้าถามว่าในสิบวลีเด็ดความสำเร็จของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กพี่สุขุมของเราชอบข้อไหนมากที่สุดพี่ขุมจะเลือกข้อไหนครับ
ความเสี่ยงที่สุดคือการไม่เสี่ยงเลยครับ
ชอบข้อนี้มากที่สุดนะครับ
ชอบมากที่สุดครับ
ชอบข้อห้านะครับความเสี่ยงที่สุดก็คือการไม่เสี่ยงเลยนั่นแหละเสี่ยงที่สุดนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับแหมจริงๆเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องนะครับสงสัยต้องติดไว้ก่อนไว้คุยกันต่อสัปดาห์หน้าดีไหมครับพี่ขุม
ครับอยากจะพูดเรื่องฟุตบอลนะครับพี่ยุทธครับ
อ้าวอยากพูดแล้วเหรออุ้ยเอาเลยพี่เอาเลยพี่
อยากจะพูดให้แฟนแมนยูทุกท่านเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้มีอะไรกับแมนยูนะครับ
มีมีกับผมคนเดียว
ถ้าไปเจอผมข้างนอกเนี่ยอย่าโกรธแทนพี่ยุทธนะครับ เพราะช่วงหลังเนี่ยเดินผ่านแฟนแมนยูเนี่ยก็ชักจะเสียววุบวับวุบวับ
เสียว <laughs> อย่าไปทำพี่ขุมเลยนะครับ เพราะว่าเขาซิกแพคเยอะนะครับ
ครับครับ มันเป็นมุกครับมันเป็นมุกระหว่างเราสองคนที่ทำให้แฟนแมนยูรู้สึกเอาด้านลบกลับมาเป็นด้านบวกนี่เห็นไหม
อ่าเพราะว่าถึงพี่ขุมพูดยังไงก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งการเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ของแมนยูได้นะพี่นะ
โอ้โห พูด
<laughs> ช่าง
พูดพูดซะหล่อ
ช่างกล้า ช่างกล้า
พูดซะหล่อเลย
นะงั้นเดี๋ยวคุยกันใหม่สัปดาห์หน้าให้พี่มาแก้ตัวใหม่กันแล้วกันนะพี่นะสัปดาห์นี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับพี่ขุมครับ
ครับพี่ยุทธครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับพี่ขุมคุณสุขุมธรรมนีวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท สตาร์แฟก จำกัดนะครับมาคุยกับเราในช่วงของ Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์นะครับมาถึงคำถามให้ลุ้นกันทั้งสิ้นห้ารางวัลรางวัลที่ห้าเป็นหนังสือจาก Think Beyond เรื่องเที่ยวเกียวโตรางวัลที่สี่เป็นหนังสือจาก Think Beyond เรื่องเที่ยวเวียดนามส่วนรางวัลที่หนึ่ง สองและสามเป็นเสื้อโปโล Limited Edition Friday Special Talk สนับสนุนโดย Benz Star Fact จำนวนสามรางวัลนะครับคำถามถามว่าข้อใดคือวลีเด็ดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่พี่สุขุมของเราชื่นชอบมากที่สุดครับคำถามถามว่าข้อใดคือวลีเด็ดของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่พี่ขุมของเราชื่นชอบมากที่สุดระหว่างข้อหนึ่งจงอย่ายอมแพ้ให้กับคำว่าทำไม่ได้ข้อหนึ่งจงอย่ายอมแพ้กับคำว่าทำไม่ได้หรือข้อสองความเสี่ยงที่สุดก็คือการไม่เสี่ยงเลยข้อสองความเสี่ยงที่สุดก็คือการไม่เสี่ยงเลยหนึ่งหรือสองครับถ้าทราบคำตอบแล้วด่วนนะครับส่งคำตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้นห้ารางวัลประจำวันนี้นะครับถ้าฟังคำถามไม่ทันก็เข้าไปดูที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Money Plus ก็จะมีคำถามให้อ่านกันอีกครั้งหนึ่งได้ด้วยเช่นเดียวกันเชิญเลยนะครับลุ้นกันทั้งสิ้นห้ารางวัลประจำวันนี้และทั้งหมดนี้ก็คือรายการวิทยุ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่เสาร์และอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่ายสามโมงเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุมธรรมณีวงศ์และยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโด โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า หรือพฤกษา ดอท คอม